ก็แห่แขนกันให้เต็มที่
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
แล้วก็เวียนขึ้นมาในศาลาการประเรียนได้เลยคณะสัตยาบรรดาญาติโยมสาธุหลายทุกผู้ทุกคนก็ตาม
วันนี้วันที่ 3 พฤศจิกายน 2567 นะครับ
ขึ้นมาในศาลาการประเรียนแห่งนี้
เรามาร่วมทำบุญทอดกฐินสามัคคีที่วัดทุ่งลานานะครับกรุงเทพมหานครนะครับ
ตอนนี้น้ำดื่ม
ดูบรรยากาศนะครับ
ก็ขาดแคลนอยู่เชิญเลยจ้ะเชิญเลยโยมพ่อทางนี้จ้ะ เชิญได้เลยคณะญาติโยม ท่านทั้งหลายทุกผู้ทุกคนที่มาถึงแล้ว กองกฐินวัดทุ่งลานาของเรานะ ก็มีโรงทาน ให้ญาติโยมทั้งหลายได้มานำมาถวายพระเจ้าประสงค์ขึ้นโรงทานก่อน ตอนนี้ก็ตั้งไว้5โต๊ะ เมื่อญาติโยมทั้งหลายได้ ท่านใดที่จะแห่จะฟ้อนก็เอาให้เต็มที่นะเพราะเรายังมีเวลา นะเพราะว่าวันนี้เป็นวันสำคัญของบรรดาญาติโยมนะช่วงนี้เป็นสำคัญของญาติโยมหลังจากฉันเพลเสร็จการกฐินเสร็จเป็นหน้าที่ของพระเจ้าประสงค์ละ อันนั้นญาติโยมไม่ได้เข้าไปในสังฆกรรมแล้ว ส่วนญาติโยมที่จะแห่จะฟ้อนตอนนี้เอาให้เต็มที่ปีหนึ่งเรามี1ครั้งใครจะทำบุญกฐินสามัคคีก็เจริญพรเชิญนะขึ้นมาศาลาการประเรียนเลยท่านใดที่นำโรงทานมา จะมาถวายที่พระเจ้าประสงค์เชิญนะ ขึ้นไปที่นั่นได้เลย ตอนนี้นะญาติโยมที่มีโอกาสมา อาตมาก็ขอเชิญชวนเจริญพรญาติโยม มาร่วมบูชาพระไตรถวายหลวงพ่อ พระไตรถวายหลวงพ่อตอนนี้ยังขาดเจ้าภาพอยู่ เพราะว่าอีก3 เดือนข้างหน้าจะต้องจัดงานพระราชทานเพลิงศพหลวงพ่อ อยู่ถ้าญาติโยมทั้งหลายอยากจะร่วมทำบุญ ก็ขึ้นมาที่ศาลาการประเรียน อยู่ทางขวามือมีคณะครูบาอาจารย์ท่านมารอรับสายทานศรัทธาบรรดาญาติโยมทั้งหลายอยู่ ทางซ้ายมือเป็นกองกฐินของวัดทุ่งลานนาของเราแต่เราทั้งหลายก็มาร่วมกันตามกำลังศรัทธาทางขวามือนั้นยังขาดผ้าไตรอยู่ประมาณ500กว่าไตรอีก3 เดือนข้างหน้า ทางวัดเองจะจัดงานพระราชทานเพลิงศพหลวงพ่อของเราให้สมกับเกียรติที่หลวงพ่อได้เป็นปฐมองค์เจ้าวาด ได้ร่วมกับคณะศรัทธาบรรดาญาติโยมทั้งหลายได้สร้างวัดทุ่งลานนาจากความยากลำบากจากทุ่งไร่ทุ่งนา เห็นหัวอกหัวใจของท่านเจ้าวาดเพราะว่าทำไมถึงอาตมาถึงเห็นหัวใจเพราะอาตมาก็สร้างวัดจากที่เปล่าๆเหมือนกันจึงเห็นว่าเจ้าวาดที่เป็นองค์ปฐมเนี่ยยากมากลำบากมากกว่าจะสร้างวัดจากที่เปล่าๆได้อาตมาสร้างวัดอาตมาด้วยปัจจัยเพียง700ปัจจุบันนี้ก็ค่อยๆทำไปจากกำลังจิตกำลังใจของคณะศรัทธาบรรดาญาติโยมจากกรุงเทพบ้างจากต่างจังหวัดบ้างฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายองค์ปฐมองค์เจ้าวาดเนี่ยเป็นดังพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองปกป้องรักษาวัดวาอาวาสแห่งนั้นเพราะท่านเป็นคนริเริ่มตั้งคณะศรัทธาบรรดาญาติโยม มาร่วมกันความสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกันฉะนั้นด้านขวามือให้ญาติโยมทั้งหลายได้บูชาผ้าไตร บูชาผ้าไตรในงานพระราชทานเพลิงศพของหลวงพ่อไตรละ 1,000 บาทโยมก็ขอความเมตตาหน่อยตอนนี้ยังไม่ได้สักไตรเลยเราต้องใช้อยู่ประมาณ50 กว่า 500 กว่าไตรโยมพระเจ้าพระสงฆ์ที่จะมาทอดบังสกุล500 กว่าไตรและพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ที่มีพัดยศอีกจำนวนหลายไตรเหมือนกันฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายทุกผู้ทุกคนก็มาช่วยหลวงพ่อหน่อยไตรละ 1,000 บาทหรือจะเป็นเจ้าภาพนกหัสดีลิงนะก็ เรียกว่า เจ้าภาพละ 1,000 บาทหรือตามกำลังศรัทธาเพราะตอนนี้ค่านกก็ยังไม่ได้เลยได้วัดวัฒนธรรมสาธิตถวายมา 10,000 บาทจากนั้นบรรดาญาติโยมคณะศรัทธาตอนนี้ก็ใช้งบประมาณอยู่อีก3 เดือนข้างหน้าทางวัดทุ่งลานนาจะต้องหาปัจจัยอยู่ประมาณ 600,000 เพื่อที่จะทำงานพระราชทานเพลิงศพของหลวงพ่อขณะนั้นก็ไม่รู้จะพอไม่พอฉะนั้นบรรดาญาติโยมพุทธศาสนิกชนทั้งหลายลงทานเชิญเลยจ้ะที่จะถวายพระเชิญขึ้นทางนี้เลยจ้ะประมาณ6 โต๊ะ 5 โต๊ะเชิญได้เลยขึ้นลงทานได้เลยโยมพี่จ๋า ขึ้นไปหลังม่านเลยนะจ๊ะลงทานประมาณ5 โต๊ะตั้งเลยจ้ะ ตั้งเลยตั้งเลยนะท่านอาจารย์มหาวัฒนชัยท่านก็ดูแลให้อยู่ โยมพ่อโยมแม่ทั้งหลายที่มาลงทาน นะก็ขอได้แจกลงทานได้เลย ส่วนญาติโยมท่านใดที่อยู่ลงทานแล้วกระเป๋าหาย เชิญมาที่กองอำนวยการได้เลยนะโยมนะ ญาติโยมที่กระเป๋าสตางค์หายหรือกระเป๋าตัวเองหายที่ลงทาน มาหาอาตมาที่กองอำนวยการได้เลย ตอนนี้ผ้าไตร ที่งานพระราชทานเพลิงศพหลวงพ่อยังขาดแคลนอยู่ ต้องการในจำนวนมากจำนวนด่วนไตรละ 1,000 บาทถ้าครบ500 ไตรเมื่อไหร่อาตมาก็จะได้บอกญาติโยมว่าครบตอนนี้ยังขาด เจ้าภาพผ้าไตรในงานพระราชทานเพลิงศพของหลวงพ่ออยู่ตรงไหนโล่งๆโยมก็นั่งพักผ่อนได้เลยนะโยมนะแล้วก็ขอบิณฑบาตอ้อนวอนแก่ผู้ที่เป็นมิจฉาชีพว่าพระขอบิณฑบาตเถิดวันอื่นค่อยว่ากันวันนี้พระขอ อาหารให้ ท่านนั้นเอาแค่เพียง ชามเพียงถาดเท่านั้นแค่อิ่มท้องของท่านอย่าได้นำไปข้างนอกเลยอย่าให้อาตมาต้องใช้มาตรการเด็ดขาดอาตมาขอฝาก
ตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยที่บอกอ่ะที่โทร
ตอนนี้กระเป๋ามีน้องๆมารับเงินแล้วมีอยู่50 บาทโทรศัพท์2 เครื่องรับไป เพื่ออะไร